สรุปยอดจองบางส่วนของงาน MOTOR SHOW ครับ สดๆ ร้อนๆ เลย บี วาย ดี ยอดจองเกินหมื่นครับ หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบสาม คัน เยอะสุดคือ บี วาย ดี Dolphin สี่พันสิบสี่ คันครับ ต่อมา จี เอ ซี Aion ครับ ยอดจอง เจ็ดพันสิบแปด คัน ยอดเยอะสุดคือ ยู ที และต่อมาครับฉางอัน Deepal Avatr รวมกัน หกพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คัน Deepal เอส ศูนย์ ห้า ก็ยอดจองเกิน สามพัน แล้ว ต่อมาเป็น เอ็ม จี ครับ ยอดจองรวม ห้าพันเก้าร้อยสิบ คัน ยอด เอ็ม จี สี่ คือเยอะสุดครับ และต่อมาคือ Great Wall Motor ครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คัน ปรับราคาแล้วยอดจองดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ค่ายญี่ปุ่นก็เอาบ้างครับ นิสสันปีนี้ยอดเยอะมาก สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คันเลย เซน่าช่วยได้เยอะครับ และ Omoda and Jaecoo เองก็ยอด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คัน Mazda ก็ไปเรื่อยๆครับ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม คันของเขา แม้ว่าจะไม่มีรถใหม่แต่ยอดก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ต่อมาเป็น Zeekr ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คัน หลักๆเลยคือ ศูนย์ศูนย์เก้า ที่เป็นรถตู้ ก็ถือว่าไม่แย่นะ ส่วน Suzuki ก็ยอดจอง หนึ่งพันยี่สิบสาม คันครับ สูงสุดคือ Swift ประมาณ ห้าร้อย กว่าคัน และต่อมาคือ Geely ครับ อี เอ็กซ์ ไฟว์ คันเดียวเนี่ย หนึ่งพันสิบแปด คัน มีรุ่นเดียวแต่ขายได้ดีเหมือนกันนะ และทาง Ford เองครับ ยอดรวมกลมๆประมาณ หนึ่งพัน คัน และกระบะไฟฟ้า Riddara หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันครับ ซึ่งมีหลายแบรนด์มากที่ยังไม่แจ้งยอดจองนะครับ ทั้ง Toyota Honda เอง บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz ก็ยังไม่แจ้ง รอลุ้นกันว่าจะยอดจองประมาณไหน
แต่ Toyota ผมว่าเกินหมื่นเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนครับ
เดี๋ยวผมมาอัปเดตในคอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะประกาศยอดแบบ Official ครับ